ก็แนะนำรายการหน่อย
วันนี้
อันนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่แพ
วังวังมัจฉา
เออใช่
ใช่ไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็แพแพแพ
เขื่อนเขื่อนอุบลรัตน์เหรอ
ใช่เคยบนรถ วันนี้วันนี้สนุกมากเมื่อวานเมื่อวานก่ออิฐทั้งวันอ่ะแต่ทั้งทั้งตัดเหล็กทั้งอะไรทุกวัน จัดไปเลยช่วงนี้ เย็ดเย็ดเย็ดมากขอบคุณจริงๆขอบคุณขอบคุณ สามารถกูดิวะ นู่น
กูดกูด มีไก่ย่างครับวันนี้อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ Ubonratdam เอ้าข้าวเหนียวติ๊บใหญ่เนี่ย
อ๋อมันหนักเนาะว่าเป็นไงอ่ะ
ไปไปไป อาหารอร่อยมากเลยครับ Very good food at Ubonratdam ก็จะมาถ่าย
เอาเอาสายลงลงสายเก่าลงลางมาตัวน้อง อัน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  มามามาติดตรงหลังหน้าเลย น้ำตาแตก แฟนแฟนเจอ
อะไร ใช่ โรงเรียนมันใกล้เสร็จแล้ว วันว่างเขาก็ ส้มตำไหม ข้าวเหนียวก็มีนะ ไม่มีคนกินแล้ว แต่มันเผ็ดนะ กินไหวปะ ฮะ ใช่ ต้องกินกับข้าวเหนียว
เน่เน่
ก็
อยากว่า
เออ เออ
ว่าคุณมากแต่กินได้เลยเนี่ย
ซิน ซิน ก่อหาสุขสุขยายเขา ดีกว่า
ยอดรักค่ะยอด
ว่าตัวไม่กินไง
ล่องเรือหารัก
บ่มีไอ้บ่มีไอ้ไหมบ่ไอ้ไหมบ่มากไอ้ไหม
เออตัวไม่นั่งกินก่อน ไม่ไม่พุทธจะนั่งกินเหล้าพุทธก็มากินเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เรามากินกัน
ล่องเรือหารักยอดรัก รักขอเสียงหน่อย
กดกดกด นี่เลยน้ำมาเนี่ย เป็นน้ำปะ กูเด้ ยาความ ความดีมือกูเด้นี่ได้
เอาพุทธนั่ง
มันเดินไม่ได้เลยกูไปเดินเมื่อกี้นี่เห็นไหมเปียกมันเนี่ย
มันลึกเหรอ
โอ้ยคนนี่
มันกี่ตรงเครื่องมาแข้งแบบ
โอ้ยเป็นสมุด
ไอ้บอกก็จะว่ากันจอดแฟนกันว่ามันทานปูนไส้เลี่ยนหมดเหรอ
จะออกจะออกมาเลย โอ้ยทำไมมาเกี่ยว
เอาในกระเป๋ากูก็มีอ่ะในรถ
ซิน
ไม่ไม่แต่ตอนเด็กๆกูใส่เกงในได้เลย
ซิน ซิน
เออ ถอดอ่ะ ไหนถอดอ่ะ
ไปแล้วเป็นไล่มันไป อะไรนะ
แค่โซดาปะ
เออ
โปรดฟังลำก่อนนี้ จากคนที่ลืมบ่ได้ฝากมาถามหัวใจ คนไกลที่เคยสัญญากอดความหวัง ทั้งความคิดฮอดคอยท่า ป่านนี้แก้วตา ยังเก็บรักษาหาอายไว้ บ่
ฮะ เอออร่อยเขาสวนกวางเขาเป็นไง สูตรเขาละ
ไม่อิ่มเหรอ กินทั้งวัน กูว่ากลัวไม่มีคนกินไง กูบอกบอกกูนี่มาตั้งนานแล้วมันยังกินอยู่เลย
เปิดตั้งนานแล้ว
ที่บ่
เดี๋ยวพาไปพาไปกินอยู่บ้านเดี๋ยวพาไปกินอยู่บ้าน
เพียงแค่รอต้องทำงาน อยากถามที่รักว่าอ้ายอกหักแล้วบ่ เนิ่นนานจนเหงาที่สองเฮาขาดการติดต่อ
ขอบคุณครับนะต่อ
เป็นจังได้นอ ยังรอหรือว่าลืมกัน นับจากวันนั้นที่เราห่างกันก็จน ดิ้นรนไปอยู่ตามที่มีงาน เจ้าคนคนยากแต่ความฮักจึงบ่มีกัน เส้นทางสื่อสารบ่มีสัญญาณบอกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องเครื่องจักรกำลังทำงาน
สุดท้ายคือโทษหลังไม้สลายคืนความจริงครั้งสุดท้ายคือโทษหลังไม้สลายคืนความจริงฝากโทษโทษจะทำหน้าที่สะพานเชื่อมหักเฮา ขอลำก่อนเก่า สมัยที่เราเคียงข้าง ส่งมอบไปฟังรวมกับคนเคยเคียงใจ หากรักยังรอ คงจำหน้าทนก็ได้ แต่คุณเข้าใจความหมายน้องในก่อน
เฮ้ยชนชนชนเมื่อกี้ไม่ได้ชนเลย
ความจำไปทำจิตใจแฟนไอ้คนนั้นลืมหรือยังความหลังก็ไว้ฝากไอ้ผ่านมามันไกลนาสัญญาเพียงหรือใดคนในใจมีไปมาแทนไอ้แล้วยังรอเจ้าผ่านความเก่าแบกความเหงาไปสู่เฮ็ดหยังอยู่ก็ให้รักเอาใจใจไอ้สักคำ
อันนี้กินเป็นไหม สมหมู
ความหลังก่อนนี้จากคนที่ลืมบ่ได้ฝากมาถามหัวใจ ไอ้เคยสัญญากอดความหลัง ฟังความก็นอดไปทาง ป่านนี้แก้วตายังเก็บรักษาหากายไว้บ่
กินเหล้าแล้วมัน
ยังรอทำใจแต่เจ้า ผู้สาวคนที่ไอ้หักคิดหอดคักหนาวใจจอยจอยคอยจะเอาอยู่ทุกยามฝากเสียงลำทำหัวใจว่ายังรักษาหักเจ้าหรือบ่ เบอร์อายยังรอ ใจเจ้า
เอาชวนมาเล่นน้ำได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาชวนมาเล่นน้ำได้ไหม
เอามา ถอนหมดเลยเนี่ย
ตามสบาย
อันนี้ยังวะ
ก้อยกุ้ง
ไหนก้อยกุ้ง
นี่ กุ้งเต้น
กินเป็นไหม กุ้ง
แสดงเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งอีสาน
เออ เกิด เกิดอยู่บ้านหนองให้
ฮะมันทำให้น้องให้
เออ
น้องให้น้องแง่เนี่ย
เออ
น้องให้น้องแง่ หนาที่เราได้เนี่ย
ยามารีกินกินอยูพี่เออ
อืม
กินได้ปะ เอาไหมชิมคำหนึ่งไหม
เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดอยู่ถ้าไม่เผ็ดกุ้งมันไม่ตายดิ
กุ้งเต้นตอนแรกสั่งกุ้งเต้น
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่นี่
สั่งกุ้งเต้นนะ
เผ็ดไหน
สั่งกุ้งเต้นแต่ได้ กุ้งตายกุ้งไม่เต้น
มี มีแต่แนวขีดแดกเนาะ
เหมือนกินพริกเลยอ่ะเผ็ดมากอ่ะ
เผ็ดมากเออนี่ก็กินเผ็ด
ก็คนอีสานนะ
อยู่อีสานเนาะ นี่สมหมูนี่
แม่สมู
ปลาเหรอ
ส้มปลาตอง กินเป็นไหม
เป็น จะกินเป็นหมดแหละ
กูว่ากินไม่เป็นเลยพิซซ่า
น้องสาวเอ๋ย ละท่านที่บอกเลิกพี่ ให้โทรเว้ามาทั้งสายเด้อละลาง
แล้วจะได้กินด้วย
และท่านที่เอ่ยคำลา
แก้แก้แก้พ่อ
บ่ต้องมา
อากาศดีเนาะ
นอถึงอาย
แก้พ่อ แก้แก้
และอย่าพาเข้ามาไกล หูเด้อหัวใจ บางคนไป อ่อนแอ โอ้ยเดน้อง ให้รู้ตนได้แน่
ถ้ามาตอน
คนที่เป็นน้อง
ตอนเที่ยงเที่ยงมันร้อนไง
ลูกไฟ
มันมันก็พื้นน้ำแล้วมันสั่น
ที่
แล้วจังหวะว่าเธอมาฝนตกปุ๊บแล้วก็โอ้อากาศดี
ได้ แม่นจังใด น้อละนาง โอ้ย
เอากินนี่ต้องชิมนี่นะ
เอ อนางเออ
มันเป็นปลา ปลาดิบ
โจไม่ใส่โซดา
กินนิดนึงมันเปรี้ยวนะ กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหม อร่อยไหม ไม่อร่อย เปรี้ยวไหม
หากจะลาเจ้าอย่าพาเขามาให้เย็น ไม่จำเป็น
นี่ดี
ต้องพาเขามาเว้าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน ไม่ถามเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนไทยเหมือนกันได้ยินข่าวเจ้าก็ใจแป้วชื่นใจ
จังน้อยสิ
บอกเลิกอายง่ายง่าย
ยอดเลยป่ะเนี่ย จังน้อยสิเต้นแล้วเด้อ
บ่ต้องตันหาคำมาเว้า ยิน หมู่เจ้า
มันแห้งๆเลย
มาเว้าเรื่องราวให้ฟัง ว่าคิดมากจัง อยากที่เว้า
เออวันนี้พอดีเลยฉันไม่สูบบุหรี่พอดี
กับอายจังได้ ว่าอยากพาเขา มาเว้าให้อายเข้าใจ
กลัวคุยกับเธอแล้วปากเหม็น
หลายๆ แต่ไม่เป็นไรหรอกนาง ขอเวลาบางบ่เสียใจไผ่พาอภัยเอ้อล้นหลายใจอายบ่แข็ง
นี่
บ่ได้แลกน้ำใจต่อไม่ตีแพ้หัวใจให้
ฮะเผ็ดมากเลยเผ็ดมาก
หักสายยัง ยังใจวุ่น อายบ่อยากเห็นหน้าเขา ย่านหั วใจเหงา
เราไม่กินมะเขือเทศอ่ะ
มันที่กันน้ำตาบ่ไหว
เผ็ดไหม มะเขือเทศยังเผ็ดเลยอ่ะ
บ่เป็นหยังดอกเรื่องคิดอยากบอกอายก็ดีใจ
เสื้อแห้งแล้วตอนนี้เสื้อแห้งแล้วเสื้อแห้งแล้วเสื้อแห้ง
หมดความหมาย
ไม่ไม่เสื้อผมมี
แค่นี
ผม้ไม่ได้เล่นน้ำตั้งแต่เปลี่ยน
ก็มีมาความ
เปลี่ยนละ
น้องเคยท้อหรือเสียใจจังแวคันแม่นเขาหักแท้ก็ดีด้วยน้องใจ ว่าจากอายคำเว่าสมตั้งสายมีความหมาย บอก
พ่อ
หักแท้
ไปไหน เที่ย ว่าหันเติมแค่พิษว่าหันเติมแค่พิษเที่ยเป็นโยพิษ ในสนาม
เดี๋ยวเทขึ้นมาดิ
โคตรเผ็ดเลย
โอ้ยผมเนี่ยไม่เครียด พอเราไม่ พ่อร้องหลากหลายมากเลย พอเราไม่ยัง พอสั่งพ่อก็ต้องพอสั่งครับไม่ต้องพอสั่ง พอสั่ง
จักโอ้ยอย่าง
เอา ไม่ยังพอไม่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กูเล่นน้ำก่อนกูไม่สูบให้ไง
แล้วก็รีบกลับ พี่จะนอนไหน Little Box แถวนี้มีโรงแรมโรงแรมหนึ่งแปลกมากเลยชื่อ Little Box โรงแรม Little Box ทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์ แล้วคนชอบไปถ่ายรูปกันสวยมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราเข้าไป
ไหลลำชี ไหลลอง ไอ้มายืนคอยมอ มายืนจอง ทาง มาที่ต้นสาวนางคือเขาป่านอละไป มายืนให้ฟัง ไอ้คนจนผู้มี อยากมีส่วนน้อยเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา เด้อน้อง
กินแบบนี้เป็นไหมอันนี้ เขาเรียก ผัดเอ่อ ส้ม ย่านาง
น้ำที่ที่เคยมีความหลัง คือทอดความเดิมมาสร้างที่เขามานั่งคุยเธอ เขาความขอพอดกอดรักเพียงเคยเจอหัวใจความเพ้อเห็นเธอที่เคยรักโบราณแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เอา ลาลาให้ลืมเขาสามาเริ่มกันไหมต้องมาผู้ไกลเอาใจเจ้าสองทาง
ว้าโธ่
ความรักกันให้วางปล่อยมันไปตัดอะไรคงใจเด้อน้องให้หัวจอกไม้ของคนใหม่คนค่อยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมา สัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าจะไปมอง ต้องลองมันต้องมองในใจเจ้า น้ำตานางละน้อยนางลำที่จะเหงา เอาความใจไปเผา เอาใจของเราเคียงกัน
อากาศดีไหม
ต้มปลาตองปลาตะเพียนค่ะ
ขายอย่างน้อแม่
ขายปลาส้มจ้า
ปะตองบ่
ไปไข่ค่ะ
ค่ะส้มปลาตองห้างนี่ค่ะ
กินได้เลยป่ะนี่
กินได้อยู่ค่ะ
โอ้เฮ็ดออกมาเราเป็นจังซี่บ่
ไม่ใช่อันนี้คือตัวนี้ค่ะ
อันนี้ อ๋อ นี่คือไข่ใช่ไหมคะ
ไข่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้แหนมปลาตองค่ะ อ๋อปลาตองอ๋อปลาตองที่ห่อไอ้ที่เมื่อกี้
และอันนู้นค่ะคือเนื้อปลา
เออ
อันนี้
fish
ล้วนๆค่ะเพิ่งใส่ใบตอง
เนื้อปลา
อันนี้อันนี้คือมั่มไส้ค่ะ
มัมไส้
อ๋อ
อันนี้สุกแล้วค่ะ คือเราคั่วสุกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
ขี้ปลาป่ะนะ
ไส้ปลาค่ะ
คล้ายๆส้มปลา
เอออยู่น้ำกันล่ะ
คล้ายๆส้มปลาจ่อมมั้งคะ
ใช่ค่ะคล้ายๆกันเนี่ยปลาจ่อมมันคือตัวนี้เนี่ยก็จะแบ่งนี่ไงลองชิมสุกแล้วค่ะ
อันนี้เป็นตัว
ลองชิมดู
ค่ะค่ะ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ตอนเที่ยงฮ้อนเนาะ ตอนนี้ฝนตกไข้แน่
บ่ตกใส่ไฟบ่มีฝนตก
เตี้ย
มันล่มมาเสือ
น้ำมันคือบกคักแต่
แล้วลงเรื่อยๆอยุ่งสีแล้วแต่บ่มีฝน
ยังวะ
เอาแสดงว่าน้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเหรอคะ
ปกติรถเรามันลงไม่ได้
เออ
ถ้ามันมีน้ำมันอะ
ค่ะ
รถมันลงไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้มันจะลงไปไกลกว่านี้อีก
แต่ว่าแห้งแล้ง
เอาปลาเล็กไหมเอาสนใจอันไหน
แหนมปลาตองไหมแผงละยี่สิบบาทห้าแผงก็ร้อยหนึ่ง
เป็นไปชิมแล้วบางกี่ที่มันเครื่องแพร่
ของฝาก เอาไปเป็นของฝากก็ได้
อันนี้ก็สุกแล้วจ้ะเนี่ย
มีของฝากไหม
คั่วแล้วค่ะเนี่ย
ฝากใครดี
ไหม
ฝากใครอ่ะฝากยากมั้ง
อันนี้สุกแล้วจ้ะ
เห็นไหมล่ะ ดูก่อนก็ได้ค่ะ
เนี่ยห้าแผงร้อย